สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นแคปกันนะวันนี้เรามาออกนอกสถานที่นิดนึงเปิ๊บเดี๋ยวชัดๆหน่อยเด้อ ชัดๆหน่อย เฮ้ย ชัดหน่อย เฮ้ย แม่ไปชัดอยู่ข้างนอกหน่อยนะ อ่ะ โอเคชัดยัง โอเคชัดละนี่นะครับ วันนี้เรามาอยู่นอกสถานที่วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวปืนแก๊ปอินเดีย นะครับผมก็อันนี้เราทดสอบด้วยการ ใส่ลูกลงไปนะอันนี้คือลูกปืนอัดลมนะครับ นี่ ที่มันแบบว่าขายทั่วๆไปนะฮะไม่ใช่ลูกกระสุนบีบีกันนะ มันก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยได้มาตรฐานบางอันก็ เข้าไปข้างในเห็นไหมบางอันก็จะผุดๆออกมาอยู่ข้างนอกนะ แต่ไม่มีผลอะไรเพราะว่า ดูดิ ระยะของมันอ่ะยังไงยังไงมันก็ยังห่าง จากตัวปากกระบอกปืนอยู่ดีนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมห่างจากลำกล้องอยู่นะ เวลายิงก็สามารถ ก็นั่นแหละ <laughs> อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิต การยิงให้ดูนะฮะ นี่ฮะพอดีว่า ยิงบ่อยเกิน <laughs> ไอ้ตรงนี้แม่งหลุดไปแล้ว เนี่ย หลุดไปอันหนึ่งนะ มันก็ไม่ได้จะเป็นแบบนี้ทุกอันหรอกนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นมากเล่นน้อยนะ แล้วก็ไอตัวที่เราจะโชคดีเจอแจ็คพอตแบบว่าเฮ้ยแม่งยิงไปพังเลยนะนี่ แต่ไม่ต้องห่วงฮะเพราะทางร้านต้นแคปกัน มีโม่อะไร ไม่ใช่เป็นโม่อะไรหรอกเราเรียกกันว่าเป็นโม่แต่งแล้วกันนะคือมันดีอะนะเอาเป็นว่ามันดีแล้วกันนะเอาไว้ไปติดตามชมได้ในเพจนะครับ ที่ร้านต้นแคปกันนะช่อง Facebook ต้นแคปกันนะครับก็จะมีบอกละเอียดรายละเอียดอยู่ในนั้นหมดแล้วนะฮะตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่นิดนึงนะฮะก็แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วนะฮะของมันมาเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วนะคือพลาดไปนิดนึงนะ พยายามไปเขี่ยลูกแก๊ป มันก็เลยหักเลยโพะเข้าไป นะฮะพอดีใช้ไอ้ที่ไขควงแท่งเหล็กไง งัดไงโพะหักเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบการยิงให้ดูนะฮะ นี่ฮะลูกแก๊ปของเรา นะฮะ เปิ๊บ มาเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปมันก็อาจจะไม่แตกทุกนัดนะฮะเพราะว่า ก็มันหายไปรูนึงอ่ะ เนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราใส่เข้าไปปึ๊บ นี่ เป็นไงเดี๋ยวเราจะลองยิงกันดูนะฮะ ชัดก่อนเลย ชัดหน่อยชัดหน่อย โอเคไป เอ้ยเจอนัดว่าวเปล่า เจอนัดว่าวเปล่า โอ้โหเฮ้ย โหแม่งลูกแม่งบินไปเลยอะ เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะฮะคือ เนี่ยให้ดู นกสับเห็นนกสับไหมครับเวลามันตอกเข้าไปเนี่ย มันตอกลงตรงพอดีนะฮะ เนี่ย มันตรงพอดีแหละอ่ะตรงปากลำกล้องพอดีตรงทุกอย่างตรงหมดเลยนะแต่มันอาจจะไอตัวบริเวณนกสับนะครับ ตัวบริเวณนกสับเนี่ยที่มันตีเข้าไปที่แก๊ปเนี่ย มันอาจจะตื้นไปนิดนึงนะถ้าจะให้ดังอ่ะจะต้องแบบตีเข้าไปข้างในให้มันลึกกว่านี้อีกหน่อยนึงนะถึงจะตีแรงกว่านี้ ไอตรงนั้นก็สามารถทำได้นะฮะก็คือจะต้อง เปิดตัวปืนออกมาก่อนนะฮะแล้วก็ต้องหา เขาเรียกกระดาษทรายนะฮะขัดข้างในนิดหน่อยนะฮะ เพื่อให้ตัวนกสับเนี่ยมันออกมาเยอะกว่านี้อีกหน่อยนะฮะเนี่ยดูดิ นกสับมันก็ออกมาประมาณนี้แหละ เนี่ยอันเนี้ยดูนะ ปึ๊บ เนี่ยนกสับมันออกมาประมาณนี้เห็นไหม ออกมาแค่นี้ ถ้าอยากให้มันดังกว่านี้ก็ต้องทำให้นกสับมันออกมาข้างหน้าอีกนะฮะ เนี่ยให้มันออกมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะถือว่าโอเค นะฮะเดี๋ยวชัดก่อน ชัดหน่อยชัดหน่อยนั่นแหละครับ นี่ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเรายิงต่อเลย จะแตกไหม เนี่ยดูเลย คือมันโดนทุกนัดนะ เดี๋ยวโฟกัสก่อน เนี่ยมันโดนทุกนัดแต่ว่า ด้วยเขาเรียกอะไรนกสับมันเขาเรียกนกสับมันตื้นไปหน่อยนะฮะมันก็เลยไม่ ตีไม่โดนแก๊ปซะทีเดียวนะฮะ เพราะว่าไอ้ลูกแก๊ปที่เราใส่ลงไปใช่ไหม เนี่ย ลูกแก๊ปที่เราใส่ลงไปเนี่ย นะฮะเอาจ้าที่เลย ใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะมีระยะ ไหมมันมีระยะเหล็ก แกนแท่งเหล็กข้างในเนี่ยเวลาเราต่อเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็แค่ชนอย่างเดียว นะนกสับมันแค่ชนอย่างเดียวโป๊ะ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 มาเลยไม่ได้แตกซะทีเดียวนะประมาณนั้นถ้าจะแต่งก็ต้อง ไปเหลานกสับข้างในนะฮะต้องแกะปืนออกมาก่อนแล้วก็เหลานกสับข้างในนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแต่งเองเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวทางร้านต้นแคปกันเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปสอนวิธีการแต่งไกปืนให้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากทำเองคือให้ที่ร้านทำให้ก็ได้นะฮะ ประมาณนั้น เนี่ยฮะถ้าเกิดสมมติยิงเงี้ย เยตะเค เยตะเค โหแม่งโคตรดังเลยว่ะ <laughs> เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเขาเรียกอะไรนะแบบไอตัวนกสับเนี่ยมันวิ่งไปโดนไอตัวนี้พอดีอะไอตัว แกนตอกโม่เนี่ยไอที่ตัว ข้างในอะนะ พอดีกันอะปั๊บเนี่ยมันจะโคตรดังเลยเพราะว่า เท่าที่ลองจับดูนะมาตรฐานของอินเดียคือสปริงมันทำมาดีนะ และระบบไกอะไรของมันอะมันทำมาดีแล้วแต่แค่ไอ้ตัวเนี้ย นกสับมันแค่ตื้นไปหน่อยแค่นั้นเองถ้าเราจะต้องแต่งก็คือก็แต่งนกสับนิดหน่อยนะครับ ประมาณนั้นดูดิลูกแม่งบินไปไหนเลยไม่รู้เนี่ย ที่จริงใส่ครบทุกนัดนะ เฮ้ย อ๋อแม่งดูดิ ลูกแม่งติด ตอนที่มันระเบิดแล้วอะ ดูดิ เฮ้ยดูดิ อ่ะ น้องๆดูฮะ เดี๋ยวโฟกัสก่อน ดูดิ โอ้โห อย่างโหดอย่างโหด เดี๋ยวนะ เอามันลองมาก่อน เนี่ยเห็นปะขาดเลย นะฮะ นี่ นี่ตีแรงมากเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะหัก เห็นไหม เพราะว่าด้วยความที่ไอ้ตัวนี้นะฮะ มันน่าจะเป็นพลาสติก นะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเป็นพลาสติก มันก็เลยมีความยืดหยุ่นนะครับเนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวปรับโฟกัสก่อน เห็นไหม มันยืดหยุ่น พลาสติกนะ มันก็เลยหักเลยนะครับพอมันร้อนมากๆมันก็หัก มันไม่เหมือนกับเหล็กนะเหล็กก็จะแข็งแรงทนทานกว่า นะครับนี่ โบไปแล้วนะฮะ โบไป2รูแล้วนะ ใช่ไหมเออใช่โบไป2รู ไม่เป็นไร มาดูตัวอื่นต่อ เนี่ยเรายังมีลูกอยู่ยังมีลูกอยู่ โอเค ไป ถ้าเกิดว่ายิงแบบ อารมณ์แบบยิงทีละนัดอะนะ มันก็จะโคตรดังเลย นี่ก็ดัง ดูดิลูกแม่งบินไปเลย นี่ นะ ผมบอกเลยครับว่า แม่ง ดังสัสสัส แต่เสียดายอย่างเดียว ตัวโม่มันอะแกนข้างในมันอะ มันไม่ใช่เหล็ก เป็นพลาสติก เนี่ยแต่ก็โอเคอยู่นะเห็นปะ ให้ดูดิ แต่รุ่นนี้ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าทางร้านอ่ะได้ทำการพัฒนาโม่ก็ถ้าน้องๆคนไหนเห็นนะฮะไอตัวโม่สีส้มๆน่ะ ที่ของทางร้านอ่ะ นั่นแหละคือมันถูกสร้างขึ้นมา จัดการปัญหานี้นะครับ นี่อ้าวยังไม่แตกอีก2อัน มายังไม่แตกใช่ไหม เลย เดี๋ยว3 โมง 3 โมง โอเค3 โมงนี้แล้วกัน โอเค มา เดี๋ยวมาดู บอกเลย เนี่ย โดนยัง ดังไหมลั่นเลยนะ ฟังเสียงดีๆ โคตรลั่นอ่ะ เนี่ยบอกแล้วว่ามันตรงทุกเม็ด นะครับ อ่ะแป๊บนึงถือข้างนี้เมื่อย มันตรงทุกเม็ดเลยฮะ นั่นแหละครับ ถ้าเกิดมันไม่ตรงใช่ไหมเวลาเราสับไปอย่างเงี้ย มันจะไม่แตกไงเพราะว่ามันไม่ตรงนะแต่พอเรายิงโป๊ะแล้วเรากดสับเงี้ย ปุ๊บแล้วมันปั้งแสดงว่ามันตรงนะฮะก็ตัวเนี้ยปืนแก๊ปอินเดียบ่งบอกได้เลยว่ามันตรง นะมันตรงหมด ขาดอยู่แค่เรื่องต้องไปแต่งไอตัว นกสับให้มันลึกกว่านี้หน่อยนะให้มันเวลาสับลงไปเนี่ยให้มันลึกกว่านี้หน่อย นะครับแล้วก็ ในเรื่องของแกนเนี่ย แกนตัวเนี้ยที่เป็นพลาสติกเนี่ย สมควรที่จะเป็นเหล็ก หรือถ้าเกิดว่ามันเป็นพลาสติกใช่ไหมมันก็อาจจะต้องแข็งแรงกว่านี้หน่อยนะเพราะไอตัวแกนยึดของมันเนี่ยคือมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะฮะ นั่นแหละครับตอนนี้ทางร้านต้นแคปกันก็กำลังพัฒนาโม่ตัวนี้อยู่นะอันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่า เหตุผลที่ เอาตัวปืนแก๊ปอินเดียเนี่ย ขายเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า1มันหายาก นะปืนแก๊ปอินเดียตัวเนี้ยหายากแล้วก็2คือความเที่ยงตรงของมันนะคือมันถูกผลิตออกมาได้ดีอ่ะดีเลยล่ะอ่ะฮะ เนี่ยเรื่องระบบทุกอย่างนะมันโอเคเลยถึงแม้ว่ามันจะไม่มีน็อตตรงนี้ก็ตามถ้าเกิดใครอยากแต่งนะก็ไปเจาะใส่น็อตเพิ่มได้นะก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงได้นะและส่วนที่สำคัญอันตัวต่อมานะฮะก็จะเป็นเรื่องของตัวโม่นะครับเนี่ยโม่ก็สมควรที่จะเปลี่ยนจากตัวพลาสติกนะฮะเป็น เหล็กเป็นแกนเหล็กนะครับนะ ก็อาจจะด้วยเนื่องจากอย่างที่เรารู้ๆกันนะฮะว่าเหตุผลที่เขาไม่ใช้น็อตเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นน็อตใช่ไหมมันมีความแข็งแรงมันมีอะไรเงี้ยมันมีน้ำหนักดังนั้นไอ้ตัวโม่นี่ก็เหมือนกัน คิดว่าเขาคงสร้างขึ้นมาเนี่ยออกแบบมาให้เขาเรียกอะไรนะแบบประหยัดในเรื่องของ วัสดุที่จะมาใช้ไม่อยากให้มันเป็นเหล็กเพราะว่าคนมันอาจจะเอาไปดัดแปลงได้นะฮะ ประมาณนั้นเขาเลยเนี่ย ให้ใช้ส่วนใหญ่เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ยขนาดไอตัวเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหม ตัวดันโม่เนี่ย ปกติถ้าเป็นปืนรุ่นอื่นเนี่ยเขาจะเป็นแบบพวกสังกะสีอลูมิเนียมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่นี่เห็นปะ ก็เป็นพลาสติก เนี่ยก็จะรู้ดูได้ง่ายๆเลยว่าเขาเน้นให้เป็นพลาสติกเป็นหลักทั้งหมดนะครับ เนี่ยประมาณนี้ ครับ ก็ ถามว่าความคุ้มค่านะฮะถือว่าคุ้มค่าแก่การซื้อนะ ซื้อมาปุ๊บเนี่ย ก็ลองเอาไปเล่นดูก่อนนะครับแล้วก็เล่นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไอตัวเนี้ยข้างในเนี่ยตัวเนี้ยโม่เนี่ยมันหักหรือมันอะไรอย่างเงี้ยให้เก็บไว้ก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวทางร้านมีตัวให้เปลี่ยนอยู่แล้วแน่นอนนะฮะเนี่ยเป็นตัวใหม่อัปเกรดนะฮะแข็งแรงทนทานกว่านี้แน่นอนนะครับนี่ เดี๋ยวรอก่อนต้องใจเย็นๆตัวนี้นะ แต่ว่านี่ ความแม่นยำหรือเขาเรียกอะไรนะมาตรฐานของมันอะ ถูกผลิตออกมาตัวปืนนะผลิตออกมาได้ดีนะถ้าเอาไปแต่งอีกนิดๆหน่อยๆนะถือว่าใช้งานได้เลยนะ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวล่ะนะบอกเลยนะครับ อ่ะยังไงก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยอ่ะรีวิวให้ดูนะว่าโอ้โหดูดิดูลำกล้องแม่งโคตรแบบ ทำออกมามันสะอาดมากนะบอกเลย สะอาดมาก เนียนดี ของดีจริงๆนะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าไม่เป็นไรนะฮะแต่บอกเลยว่า แล้ววันหนึ่งคุณจะเสียดายนะครับนี่เจ้าตัวปืนนี้ ถามว่าตัวนี้ดีกว่า Super Cap Gun ไหมบอกเลยว่า เอาใจเลยนะ ใจจริงๆนะแม่งดีกว่า Super Cap Gun นะ Super Cap Gun ถือว่าเป็นรองเลยอันนี้ถือว่ามาเป็นหลักเลยนะตัวนี้ปืนอินเดียนะตอนนี้นะ ประมาณนั้น นะครับผม นี่อันนี้น่าสนใจแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นรุ่นเล็กลงมาของ Super Cap Gun ก็จะเป็น Super Cap Gun รุ่นลำกล้องสั้น นะไอตัวนั้น นี่เข้ามาของเข้ามา เท่าไหร่วะ ลังหรือ2ลังนี่แหละ ก็ยังไม่ได้เอาไปโพสต์ขายนะ เอามารีวิวให้ดูก่อนที่ยิงกระป๋องไงจำได้ไหมที่ยิงกระป๋องทะลุอ่ะ นั่นแหละไอตัวนั้น ตัวนั้นกับตัวนี้ก็พอๆกันเลยแต่ตัวนั้นเนี่ย ก็จะเป็นเหล็กนะไอตัวโม่จะเป็นเหล็ก ตัวโม่ตรงนี้จะเป็นเหล็ก เนี่ยตัวโม่เนี่ย ไอตัวนั้นก็ถือว่าผลิตออกมาได้ดีนะอันนั้นก็น่าซื้ออยู่เหมือนกันแต่อันนั้นก็จะหาง่ายกว่าตัวนี้ตัวนี้จะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนแก๊ปอินเตอร์เดีย นั่นเองนะครับผมโอเคยังไงคลิปนี้ก็รีวิวไว้ประมาณเท่านี้นะฮะ ใคร จะซื้อปืนแก๊ปอินเดียรุ่นนี้นะ จงมาดูคลิปนี้ก่อนนะครับผมนะอย่าเพิ่งตัดสินใจเร่งซื้อนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยพ่อค้าแม่งหลอกขายปืนว่ะเอ้ยพี่ต้นแคปกันหลอกขายปืนว่ะนะ จะได้ไม่ต้องมาพูดบ่นอะไรกันแบบนั้นนะฮะดังนั้น ก่อนที่จะทำการซื้อปืนใดๆ จงมาดูรีวิว นะดูรีวิวนะให้มันชัดเจนจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ว่ะซื้อว่ะมันชอบว่ะมันโดนว่ะมันน่าสะสมว่ะ เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นก็ได้หมดนะฮะแล้วแต่เลยเอาที่สบายใจทุกๆคนสบายใจแต่ขอให้ดูรีวิวก่อนที่จะซื้อเพราะว่าตอนนี้มีหลายคนมากเลยที่ เฮ้ยพี่ซื้อ2กระบอก2กระบอก2กระบอก1กระบอกอะไรเงี้ยนะ ก็ใจจริงก็อยากจะขายเลยนะแต่ว่ามันจะเสียชื่อเสียงไงถ้าเกิดสมมุติว่าเอ้ยน้องๆได้ไปแล้วแล้วบอกเฮ้ยพี่มันทำไมเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย นั่นแหละดังนั้นนี่คือการแสดงถึงความจริงใจของทางร้านว่า อะไรว่าเราต้องการขายอย่างแฟร์ๆนะไม่มีการกลโกงอะไรใดๆทั้งสิ้น คือ เขาเรียกอะไร ใจอ่ะมาด้วยใจขายด้วยใจ อ่ะฮะดังนั้นเนี่ยก่อนซื้อดูรีวิวซะนะครับผมแล้วก็ตัดสินใจเอาไม่เอาว่าอีกเรื่องแล้วแต่เลยเอาที่สบายใจ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะแจ้งเตือนอยู่ข้างล่างเนี่ยข้างล่างทางขวาเนี่ยตรงข้างล่างเนี่ย อย่าลืมกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเวลาคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดนะ บอกเลยต้นแคปกันมีปืนใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับแต่ปืนที่ขายดีๆเลยก็ยัง เอาเข้ามาขายอยู่ตลอดยกเว้นตอนนี้ของแม่ง เหลือน้อยจริงๆบางรุ่นก็หมดนะฮะก็นานๆกว่าจะมาทีนึงนะฮะ มาทีก็มาลังสองลังอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นก็อาจจะต้องแบบแย่งกันซื้อนิดนึงนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ ติดต่อกันเข้ามาได้ครับผมทางร้านก็ยินดี ให้คำปรึกษาด้วย แล้วก็สามารถที่จะขายให้ได้ด้วยนะ ประมาณนั้นนะครับใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาร้านต้นแคปกัน เข้าไปใน Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่าต้นแคปกันนะ ต้นแคปกันก็จะเจอร้านเลยนะครับผมนะส่วนใน YouTube ก็ช่องนี้แหละต้นแคปกันพิมพ์เลยใน YouTube แม่งต้นแคปกันแม่งเดี๋ยวเจอคลิปแม่งมีประมาณจะเป็น100คลิปแล้วเนี่ยลองไปหาดูนะทุกคลิปแม่งมีประโยชน์ มีบอกแต่งปืนเอ่ยหรืออะไรเอ่ยนะไปลองดูนะมีประโยชน์มีประโยชน์สรรหาดูนิดนึงนะต่อให้มันเป็นปืนแต่ปืนก็มีประโยชน์ได้เหมือนกันนะครับโอเคยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยครับผมต้นแคปกันนะแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ เอ้ย